ช่วงนี้ระบำไก่กำลังมา <laughs> หนูเล่นเป็นอะไรลูกวันนี้
เป็นภาคเหนือเป็นคน
พักเนื้อ
คนมง
พักเนี่ยพักใน
เป็นคนใต้ค่ะ
คนตาย
คน
แหล่งตายหน่อยแหล่งตาย
แหลงไม่เป็น
แหล่ง <laughs> แล้วข้างบนนู้นคนอะไร
ไก่แจ้ไก่
เป็นไก่นี่เป็นไก่
เน่าไก่เหนียว
ได้ทุกอย่างเลยพวกเรานี่นะ
ไก่ไม่สุกไก่ทอดอร่อย
ว่าน้อง
แล้วก็
ว่าน้อง
ไก่ชุบแป้งทอด ไก่เขียวข้าวเหนียวบูด
<laughs> อันนี้เป็นการบรรเลงสดนะครับไม่ได้มีไมค์จ่อให้นะเพราะว่าเขาไม่ได้นัดหมายไว้นะครับครูหมูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกัน อะไรลูก
อยากได้ไปเล่นซุ้ม
อยากไปได้มาแจกที่ใครอ่ะ ได้เราไม่ได้เล่นตลอดเราเล่นกันแป๊บเดียวแล้วพวกเราก็ไปถลุงของรางวัลซุ้มอื่นได้เลย
พาไปเอาหน่อย
เดี๋ยวพวกเราจะนั่งเล่น <laughs> ใครจะด่าก็ด่านะด่าเลยเอ้ยทำไมให้เด็กนั่งเล่นสงสารเด็กโอ้ยดราม่าเพียบเวลาที่เราลงคลิปนั่งเล่นไปแต่วงเราอะคนโลกสวยเพียบเลยทำไมให้เด็กนั่งเล่นเป่าแล้วทรมานนู่นนี่นั่นทำไมไม่หาเก้าอี้คุณ เดินอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์คุณไม่รู้หรอกความจริงของโลกมนุษย์คืออะไร <laughs> เราต้องฝึกให้พวกเขาเจอทุกรูปแบบนะครับวันนี้ก็บรรยากาศสบายๆให้พวกเขานั่งเล่นพับเพียบไปเลยนั่งพับเพียบเล่น
มีคนเสียดาย
combo version นั่งเล่น
เหนื่อยไหมเหนื่อยนี่คนสวยเหนื่อยไหมคะ
หมดแล้ว
เหนื่อยที่
เยี่ยมเลยงานสุดท้ายของพวกเขาแล้วใครอยากดูผลงานเมื่อกี้นี่ไปดูได้ที่ อะไรวะอินดี้วิทยาหมูถ่ายคลิปไว้ คุ้มค่าสมราคานะแม้ว่าพวกเขาจะไปประกวดในระดับเขตมาแล้วได้รางวัลไม่ดีได้รางวัลที่3มานะครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆนะเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาได้สร้างไว้ให้กับโรงเรียนหรือฝีมือที่พวกเขาได้แสดงออกในโรงเรียนเนี่ยมันโคตรยิ่งใหญ่มาก นะพวกรางวัลที่เขาได้มาเนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะเพราะว่า เวลาที่ไปประกวดเนี่ยมันจะต้องแบบจับเอาเกณฑ์มาจับเนาะเอาเกณฑ์มาจับใครสวยกว่าในชั่วโมงนั้นก็ได้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกนี้แบบคือโปรแล้ว professional มาก เป็นการแสดงที่แบบสุดยอดจริงๆสมกับเป็น finale ของเทอมนี้เลย เนี่ยเพิ่งดูของสวยๆงามๆบนเวทีเสร็จแบบหันมาละข้างเวทีเจอแบบนี้เซ็ง
ไอพวกเครื่องเรียนเนี่ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยทำร้ายคนอื่น
เหนื่อยไหม
ไม่ เหนื่อยเหรอตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านห้วยปราบนะคะ เปิดบ้านวิชาการที่โรงเรียนบ้านห้วยปราบ
เราจะพาไปแนะนำซุ้มแต่ละซุ้มกันนะ
ค่ะไปค่ะ เรามีพี่คนสวยยืนคุมนะคะ
ซุ้มนี้เป็นซุ้ม น่าจะทักษะการทำงานการดำรงชีวิตและทักษะระดับการศึกษา อันนี้ซุ้มอะไรคะ
ซุ้มทักษะอาชีพค่ะ
มีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยค่ะ
อันนี้ของป.6ค่ะเทียนหอม
อุ้ย
โอ้เทียนหอม
อู้เทียนหอมกลิ่นลาเวนเดอร์อู้ ต่อไป
อย่ามองอย่า
อย่ามองข้อสูตรหน่อยค่ะข้อสูตร
ขั้นตอนและวิธีการทำของเทียนหอม 1. นำพาราฟิล์มไปละลาย 2. ใส่สาร PE และสาร SA ลงไป 3. พักไว้ให้เย็นและใส่กลิ่นตามความชอบจะเป็นกลิ่นตะไคร้กลิ่นอะไรก็ได้ครับเป็นน้ำหอมก็ได้ครับ 4. เติมสีสันลงไปให้สวยงามแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
อุ้ย น่าไปทำเนาะอันนี้แนะนำหน่อยใครเป็นเจ้าของกิจการนี้
เอมี่
เอมี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรก็ตาปูบัตเตอร์จับได้ไหม เอาไว้ใส่
น่ารักอ่ะนะคะอย่ายกขึ้นมานะ
อย่ายกขึ้นมานะ
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนี้ให้เราไประบายเองใช่ไหมอันนี้คืออะไรครับ
การบูดับกลิ่น
แชมพูดับกลิ่นเนาะ
การบูดับกลิ่นค่ะ
การบูดับกลิ่น
ไม่ได้เย็นๆนะคะเน่ๆกินได้ไหมมันไม่สามารถกินได้นะคะคุณไข่มุก
อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นเจลล้างมือค่ะ
เจลล้างมือทำเองเหรอ
อันนี้ช่วยกันทำค่ะ
อ๋ออุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะพวกพี่ยังนั่งแคะอะไรอยู่เลย รีวิวซุ้มนี้หน่อยครับอุ้ยเดี๋ยวหัว
สาวค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ลูกสาวนะคะไม่ใช่ลูกชายลูกสาวดิฉันเองค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
เก่งมากเลย
อุ้ยสวยว่ะน่าไปให้ครูเนาะ
ซื้อได้นะคะซื้อได้
ซื้อได้ไปซุ้มต่อไปไปซุ้มต่อไป ให้ครูตัดเองยาวๆเลยอันนี้เราไม่กล้าเข้าไปนี่ต้องมาซุ้มนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
คำคมที่ครูเขาพูดก็คือถ้าเขาไม่มีใจก็มาตักไข่กับครูนะคะ
ถ้าเขาไม่มีใจมาตักไข่กับคุณครูนะคะ
นี่ ไข่อันนี้
มีอะไรคะ
เกียวจับ
อันนี้ไข่ไดโนเสาร์
แล้วจะทำได้ไงจ๊ะ
อ่านค่ะอ่านไหมคะ
อ่าน
เอาว่าอะไร
นิ้ว
ยังไงหนูก็โชว์
นิ้ว
ที่ไหนสอนมา
ถ้าได้ก็
นี่วิธีหาขนมกินง่าย
อันนี้เราจะไปซุ้มต่อไปไหม
สิงโต คุ้นๆเหมือนงานตรุษจีน ไปซุ้มนี้กันดีกว่า สาระการเรียนรู้ศิลปะนะเรื่องเล่าจากมหาสมุทรอุ้ยสวยมาก หนูยังวาดไม่เป็นขนาดนี้เลย สวยมากสวยมาก
ๆอุ้ยเราขอเป็นพรีเซนเตอร์เราขอเป็นพรีเซนเตอร์
เนี่ยสวยอู้
อันนี้เราทำเองนะ
อ๋อเหรอ แต่อันนี้เราก็เป็นคนทำเองนะ
หรอ
อันนี้ดีมทำนะเนี่ย
หรอ
ใช่ present หน่อยค่ะมันคืออะไรคะ
มันคือหอยค่ะ มันคือหอยตั้งแต่หลายปีแล้ว
อันนี้เป็นเรือนไทย
น่าจะเป็นน่ารักอ่ะ
โบราณ
อันนั้นก็สวยต้นไม้โบราณสวยมากต้นนั้น
ซุ้มต่อไปเป็นซุ้มที่ดีที่สุดในงานนี้เลยนะคะ ซุ้มนี้คือ เฮ้ยครูอยู่ไหน อะไร
เขาจะเดินดูกันแล้วอ่ะ
อะไร
ไม่เดินดูเขายังไม่ปล่อยแถวออกมาจากนั่นเลย
ว้ามึงดู
เถียงเอาเถียง
อะไรเถียงอะไร
เขาเดินดูกันแล้วครูอยู่ไหน
ซุ้มที่ดีที่สุด
นี่
สุดแล้วเป็นหน้าเป็นตาสุดแล้วเอ้ย
สวยแล้ว ไม่สวยสุด
อันนี้สวยสุด อันนี้สวยสุด
อันนี้สวยสุด อันนี้คือกลุ่มสารคณิตศาสตร์ ขอเข้าไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ๊ยคนสวยเต็มซุ้มเลย
คนสวยเต็มเลยอ่ะ
ไม่ได้นะคะหมวดนี้มีแต่คนสวย
ถ้าใครไม่สวยไม่ได้อยู่หมวดนี้นะคะ
เราย้ายจากหมวดนู้นมาอยู่หมวดนี้
สามารถรับชมเล่นกิจกรรมได้นะคะ มีกิจกรรมมากมายหลายอันเลยค่ะพี่
โอ้
โห ว่าเรียกว่า
โอ้อันนี้คืออะไรเอแม็ก
เอแม็ก
อ๋อเอแม็กอ๋อ เอ อันนี้ตัวต่อ
เป็นแผ่นเกมนะคะ เป็นรูปลำบากอันนี้เห็น
อ๋อ อันนี้หนูเห็นเป็นรูปผีเสื้อ
อันนี้ล่ะ
อันนี้รถไฟ
รถไฟ อันเนี้ย
อันนี้หอยทาก นี่หนูดูออกหนูดูออกหนูเก่ง อันนี้อะไรอ่ะ บันไดงู เอ้า นี่
มาไงเนี่ย
มาไงเนี่ย
ผมได้หนึ่งกูเล่นไงอ่ะ แม่ได้หนึ่งกูเดินแค่แต้มเดียว
งงเกางง
ไอ้แก้วเล่นบ้านสี่คน
เล่น เล่นเล่นเล่น
ได้สี่กูเดินหนึ่งสองสามสี่
สรุปเอาทำลูกเต๋าเขาพัง
เฮ้ยน้ำเต่าเขาพัง
หนึ่งใบ
บัตร
ต้องตอบไม่ได้
เขาทำน้ำส้ม 75 ขวด ทำน้ำมะนาวมากกว่า น้ำส้ม 3 ขวด อันทำน้ำส้มและ น้ำมะนาว รวมกันได้ทั้งหมดกี่ขวดอะไรวะ75ขวด
148เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่148
ร้อย
150
ร้อย
153 153
153
ต่อหยิบไปแล้วก็ทอดลูกเต๋าได้
เฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะ ปาล์มเล่นกับเขาดิ
เล่นเล่นเล่นนี่ตัวตึงคณิต
เล่นมาเล่นมา
ไม่ครับ ผมตัวตึงคณิตในห้อง
ผม top โรงเรียนครับ ผม top โรงเรียน
แต่ผมตัวตึงในห้องครับ
ไม่ต้องอวดครับผม top โรงเรียนครับผม top โรงเรียน
ต้องไปคุยกับมันหรอกไปกันต่อ
ตอนนี้เรากำลังนั่งรอผอกันนะคะ ประมาณว่าแบบเดินดูซุ้มอะไรเงี้ย แล้วก็ไปถ่ายรูปกับเด็กๆด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ซุ้มของเรา ซุ้มดนตรีสากล
ทดสอบ ครับผมสวัสดีท่านนายกครับ ใช่ครับ ทีมนี้เป็นอินดี้คอมโบนะครับ ปีนี้ก็ไปประกวดระดับเขตพื้นที่การศึกษาก็ชนะเลิศเป็นปีที่ 11 ต่อเนื่อง ไปครับ เต้นได้ลูกเต้นได้ ถ่ายรูปถ่ายรูป เอ้าฝั่งนู้นมีแดนเซอร์ <laughs> ท่านนายกอบตมานะครับ ฝั่งนี้ดนตรีฝั่งนี้แดนเซอร์ ใส่เต็มใส่เต็ม <laughs> โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ฝั่งเราเล่นแต่น้องได้ทิปว่ะ เฮ้ยนั่งมาเพียบนั่งมาเพียบ ขอบคุณครับขอบคุณรับเลยลูกรับเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณท่านนายกครับผมครับ <laughs> ขอบคุณครับผม ได้แล้วพอเกทับไหมครับ
โอ้รักษามาตรฐานเก่งอย่างนี้นะ
โอ้ขอบคุณครับผมครับ ปะกลับ เอาได้ติ๊บแล้วนี่ <laughs> รออะไร มาเดี๋ยวเราจะเปิดบูธนะเราจะเปิดบูธให้น้องได้เข้ามาลองเล่นยกเว้นเครื่องเป่านะเครื่องเป่าให้จับเฉยๆไม่ได้ให้เป่าพวกกีตาร์พวกเบสพวกคีย์บอร์ดอะไรให้น้องได้กดแนะนำเขาไม่ได้บอกว่าให้เขาเล่นให้เป็นนะให้เขาได้สัมผัสให้เขาได้ลองจับดูเฉยๆแค่กดแล้วมีเสียงแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะเหมือนทีมกลองสอนให้เขาได้ตีเนี่ยตีแบบนี้แบบนี้แค่นั้นเองแนะนำให้เขารู้ว่าอะไรคืออะไรไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะตีเป็นนะใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ยเรารับเขาหมดให้เขาได้ลองเล่นดูนะเพื่อเปิดโลกให้เขาว่าเขาครั้งหนึ่งเขาเคยได้เล่นเครื่องดนตรีแบบนี้อะไรเงี้ยโอเคขอบคุณท่านนายกนะครับถือเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับนะคุณหมูก็คาดหวังว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นความสำคัญ ในตัวของพวกเรา นะท่านนายกก็น่าจะรู้จักเรามานานแล้วแหละเพราะว่าคนที่เรียกชื่อครูหมูได้นี่ก็ ไม่ใช่แค่น่าจะได้ไม่ใช่แค่ได้ยินชื่อมาเผินๆนะครับ คนที่เรียกชื่อครูหมูได้เต็มปากนี่น่าจะรู้จักมานานแล้วนะครับปีหลังๆมานี่เราก็ของบสนับสนุนจากอบตนะครับนะเดี๋ยวเราจะได้เครื่องดนตรีมาเสริมอีกเพียบนะครับ เพราะว่าโครงการที่ครูหมูเขียนไปก็คือส่งเสริมวงดนตรีลูกทุ่งนะครับส่งเสริมวงดนตรีสากลนะครับแต่ว่าในวัตถุประสงค์ก็คือส่งเสริมวงดนตรีลูกทุ่งนะครับเพราะนั้นเราจะได้เครื่องพวกนี้มาแล้วก็มีลักไก่นะครับลักไก่ใส่วงโยด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในวัตถุประสงค์ของโครงการอยู่นะครับสามารถใช้ได้นะท่านบอกว่าให้รักษามาตรฐานแบบนี้ให้ไปได้นานๆนะครับนะแค่นี้ก็มีกำลังใจแล้วโอเค เดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปครับผม
อยู่ในช่วง เป็นสาวอยู่ในช่วง อยู่ในช่วง อยู่กับไอ้ฟอย
ฟอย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 
อยู่กับดบต
ต่อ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 พี่ฝากงานหน่อย
อ่ะ
ไปถ่ายซุ้มวิทยาศาสตร์
เออ
วิทย์แบบให้เขา present ว่าซุ้มเขามีอะไร
ค่ะ แนะนำตัวอยู่แนะนำตัวอยู่
ซุ้มภาษาไทยซุ้มผสมวัยไอ้พวกเนี้ยจนถึงคณิตศาสตร์พี่ถ่ายหมดแล้วที่เหลือเองไปถ่ายเลย บ๊ายบาย
ต่อจากนี้ต้องขอส่งกล้องต่อให้น้องฝนนะคะก็เวียนหัวต่อนะคะ ถ่ายดีๆนะคะ ครูบอกว่า จะเปิดให้เด็กเข้ามา เล่นมาจับมาเครื่องดนตรีว่าเด็กบางคนไม่อยากเล่นแล้วเนาะ
ใช่ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวค่อยปล่อยให้เด็กมาเล่นนะคะ
เดี๋ยวเราไปตรวจเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าไงอะ
ไปหาดู
ไปดู
ซุ้มต่างๆแต่ว่าพี่เกลก็น่าจะแนะนำไปเกือบทั้งหมดแล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็น่าจะเหลือวิทย์ให้เราวันนี้ จรวดขวดน้ำก็เคยเล่นมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
วันนี้เหรอคะ มี เข้าไปได้ไหม ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าไหมคะ
ถอดค่ะเกมเศรษฐีค่ะ
เกมเศรษฐีเหรอคะ
บอกน้องเขาหน่อยอะไรเอ่ย
การต่อวงจรอย่างง่ายค่ะ
วงจร
อันนี้เป็นกิจกรรมอะไรคะ
คลิปลอยน้ำค่ะ
คลิปลอยน้ำเกี่ยวกับอะไรคะ
อันนี้กฎเบสค่ะสาวนักเรียนคะเป็นการทดสอบกฎเบสนะคะ
กฎเบส
ใช่ค่ะ
คืออะไรคะ
ต้องถามเด็กหญิงน้ำฝนนะคะ ว่ากฎเบสคืออะไรคะน้ำฝนคะ
กฎเบสคืออะไรคะ
ไม่รู้ค่ะยังไม่เรียนค่ะ
อภิญญาต้องจับกล้องค่ะแล้วให้ฝนมาตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอากฎเบสคืออะไรคะเอ้ยมาทำไปก่อนค่ะ
เชิญนั่งค่ะแล้วคุณจะต้องเป็นคนตอบคำถามนะคะ กฎเบสคืออะไรคะคุณคะ กฎเบสคืออะไรคะ มีไมค์ส่วนตัวค่ะ
กฎเบสคืออะไรคะ
ใช่ค่ะคืออะไรคะ คุณคิดว่ากฎคืออะไรกฎกอไก่รอเรือดอเด็กคืออะไรคะ
กฎคือสารใช่ไหมคะ
แล้วหนูคิดว่ามันจะมีแบบ เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
รสชาติเป็นไง
กินได้เหรอคะ กรด ก็คือกรดเนี่ยเป็นสารที่มีเหมือนมีรสชาติแบบเปรี้ยวเช่นอะไรบ้าง อะไรบ้างที่เป็นกรดได้บ้างในชีวิตประจำวัน
มะนาว
มะนาวอ่ะน้องตอบแล้วมะนาว
ส้ม
อ่ะส้ม ฝนอย่ายอมแพ้ค่ะ
ผลมันเหรอคะ
น้ำมันเหรอคะน้ำมันเปรี้ยวเหรอคะฝน อ่ะต่อไปได้กรดไหนอ่ะสตรอเบอรี่ต่อไปเบส ตรงข้ามกับเปรี้ยวต้องเป็นอะไรขมมีรสฝาดอ่ะขมมีรสฝาดอะไรบ้างที่จะเป็นเบส อ่ะมะขามป้อมอะไรอีก อะไรที่มีความขม
มะยม
ได้ไหม
ไม่ใช่ มะยม
อะไรอีก กรดนะคะกรดเนี่ยมันจะเป็นสารเดี๋ยวอธิบายก่อนกรดเนี่ยมันจะเป็นสารที่แบบว่ามีรสเปรี้ยวที่มันเป็นกรดมันสามารถกัดกร่อนคราบหรือกัดกร่อนสิ่งสกปรกได้นั่นคือเขาเรียกว่าสารที่เป็นกรดแต่สารที่เป็นเบสก็คือสารที่มีความลื่นๆมีรสฝาด เช่นอะไรบ้างลื่นๆในชีวิตประจำวันเลย อะไรบ้างลื่น
อะไรบ้างลื่น
ๆน้ำมันอะไรอีก สบู่เหลวได้ไหมสบู่เหลวมีความลื่นไหม สบู่เหลวก็ได้เหมือนกันนี่เราจะทดสอบโดยการใช้กระดาษลิตมัสอันนี้เรียกว่ากระดาษลิตมัส แบบนี้ ฝนตั้งใจเรียนค่ะ อันนี้คือกระดาษลิตมัสนะคะอันนี้สีน้ำเงินอันนี้คือสีแดง ไว้สำหรับการทดสอบกรดเบส โดยเราจะ ใช้อันนี้ หนึ่ง อย่างละหนึ่งแผ่น เดี๋ยวนะคะฉีกไม่ค่อยออกเลย สีแดงเราจะใช้ทดสอบเบส ถ้าสมมติสารละลายที่หนูจุ่มอันนี้ลงไปเนี่ยมันเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าสารละลายที่หนูจุ่มเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นเบส ก็คือเป็นด่างอ่อนๆตรงกันข้ามสีน้ำเงิน ไว้สำหรับทดสอบความเป็นกรด ถ้าน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดงแสดงว่าเป็นอะไร เป็นกรด อ่ะจะเลือกอันไหนจิ้มค่ะ ชี้เอาไหนดีคะ
เอาไหน
เอาไหนคะชี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้เหรอคะเอาลองนะคะ อ่ะจุ่มลงไปอย่างนี้ อ่ะแล้วเราก็รอเดี๋ยวจับไว้หนูจับไว้ อ่ะทีนี้รอดูว่ากระดาษลิตมัสเนี่ยมันเปลี่ยนสี จากสีไหนเป็นสีอะไร อ่ะรอดูไม่ต้องจุ่มลงไปเยอะ มาค่ะ เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
อ่ะแล้วถ้า จุ่มลงไป รออ่ะดูสิกระดาษลิตมัสสีแดงเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนสี อ่ะแต่กระดาษลิตมัสสีอะไรเปลี่ยน
สีฟ้า
สีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีอะไร
สีแดง
สีแดงแสดงว่าอันนี้มันมีคุณสมบัติเป็นอะไรกรดหรือเบส
กด
กรดถูกต้องเยี่ยมมากค่ะน้องฝน
เอ้ ยตอบได้แล้ว
เก่งมากค่ะถูกต้อง
หนีดีกว่าหนีดีกว่า หนีดีกว่า
ไม่ไอติมค่ะมันพอดีเป็นด้าน
ใครทำคะ ใครทำคะ
มีบุญค่ะ
อันนี้คือเด็กที่เขาอยู่ในโดมน่าจะมา รอดูอะไรประมาณนี้รอมาเล่นซุ้มต่างๆเพราะตอนนี้เขากำลังทดลองกัน อะไรวะ การเล่นกันอยู่
ใช่
เสียงดนตรีก็หึมมากอันนี้ซุ้มภาษาจีน โอ้ยสูเสียงดังแน่ ถ้าเขาเปิดให้นักเรียนเข้ามาในซุ้มใช่ไหมคะ เขาจะมีใบให้แล้วให้เขาเซ็นให้คนที่แบบ ในซุ้มเซ็น ภาษาไทยคณิตวิทย์สังคมการงานอาชีพสุขศึกษาภาษาต่างประเทศศิลปะดนตรีในสวนปฐมวัย
ช่วยเขาด้วยนะ
มีประมาณ10ซุ้ม ตอนนี้ปล่อยน้องเข้ามาแล้วนะคะ ใครอยากเล่นคีย์บอร์ดเดี๋ยวพี่สอนให้นะ พี่สอนคีย์บอร์ดให้ ไอ้ค่ะ
เซมอนเล่นไหม เอาข้างในเอาข้างในใครอยากเล่นอะไรเข้ามาได้เลยบอกพี่เขาเดี๋ยวเขาสอนให้ ใครมีปากกาไหมคะขอไม่ใส่
เฮ้ยเท่ว่ะ
ผู้ชายใครอยากเล่นกลองบอกเขาได้เลยต่อค่ะ ฝั่งขวาตรงเครื่องซักเครื่องเป่าเครื่องทอง
มีลายเซ็นด้วย
ใครอยากมีส่วนร่วมหรือมีรูปขอรูปขอถ่ายรูปได้กับ คนที่มีกล้ ได้เลยค่ะ เบอร์ที่เซ็นอยู่ตรง เซ็นได้ฝั่งซ้ายและขวานะคะ
ตอนนี้ซุ้มวุ่นวายมากนะครับ
อยากได้อะไรบอกพี่เขาเลยนะคะ ยกเว้นตังค่ะไม่ให้ไม่มีเหมือนกัน
เซ็นอะไรก็ได้อะเซ็นอะไรก็ได้ ติ๊กถูกก็ได้ ไอ้นัทอยู่กับพี่เกลอยู่กับพี่เกล
เข้ามาได้นะ ไปเล่นกองไปเล่นกองได้เลยไปเล่นกองได้เลยเสียก้าวพร้อมสอน
เก้าเขาสอน
เสียก้าวพร้อมสอนตลอดนะคะเสียก้าวพร้อมสอน ไม่มีค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
เทนสอนได้ไหม สอนได้ไหม
อย่าอยู่เด็กนะคะออกมาได้เลย
นี่ทางด้านคีย์บอร์ดครับ พี่เลี้ยงคีย์บอร์ดอยู่ไหนพี่เลี้ยงคีย์บอร์ดอยู่ไหน อยู่ไหนนาะ อ๋อนี่ไง นางเอกเลยไหม สนุกไหม สนุกไหม เล่นได้ไหม สนุกไหม เล่นสนุกไหม เล่นได้ไหม เล่นได้ไหม เป็นไงเครียดไหม
เครื่องไหนบอกพี่ๆเขาได้นะคะแล้วก็ต่อคิวค่ะ
ข้างๆฝั่งขวาก็จะเป็นศิลปะนะครับ
ใครอยากเล่นเครื่องดนตรีชิ้นไหนเข้ามาได้เลยค่ะใครจะเซ็นมาเซ็นกับพี่คนสวยๆมัดผมแก่สองข้างติดโบนะคะ
วาซาน
ใครที่จะเซ็นมาหาพี่คนสวยๆตรงนี้นะคะ
อันนี้ นางเอกของเรานางเอกของเรา
มัดแก่สองข้างก็ผูกโบสองข้างนะคะจมูกใหญ่นิดหน่อย
แรงมากฝั่งนู้นก็จะเป็นการสอนทางด้านดนตรีไทยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้สอนได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
หมายถึงคนสอนเล่นได้ไหม
อยากไปเล่นกลองอ่ะ
คนที่หาคนเรียนสองข้างได้เลยค่ะ
อันนี้คนสอนกลองนะครับ
พี่คนนี้ก็มาก่อนพี่คนนี้ก็มาก่อน
9
เอาแต่ว่าเอาแต่
อย่าตัด
ตอนนี้ ขออนุญาตจบคลิปนะคะ เพราะว่า ชุลมุนวุ่นวาย
โอเค ไม่รู้ถ่ายได้อะไรบ้างนะคลิปนี้ <laughs> เอาไว้แค่นี้แหละนะ ตอนนี้ก็ 11 โมงนะครับ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราก็จะปิดงานแล้ว เพราะว่า ให้กิจกรรมแค่ครึ่งวันเดี๋ยวฝนจะมานะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชม ขอบคุณท่านนายกอบตด้วยนะครับ ท่านนายกอภิชาติเงินพวงนะครับ ที่ให้ทิปมา 2,000 บาทนะครับ ครูหมูก็จะเลี้ยงน้ำพวกเขาคนละขวดก็พอนะครับ เลี้ยงเยอะเปลืองครับพวกนี้ ครับผมเอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ
นี่ค่ะบาย